สวัสดีครับทุกๆคน ผมช่างนพนะครับจากช่อง DIY By ช่างนพนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะฮะไปรู้จักกับฟิล์มลอยน้ำมันมีวิธีการทำอย่างไร เราสามารถทำกันเองได้หรือเปล่า ช่องนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆแน่นอนครับ ไปกันครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ จากช่อง DIY By ช่างนพนะฮะส่วน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเจ้าฟิล์มลอยน้ำนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าฟิล์มโมเลกุลน้ำนะ อย่าสับสนนะครับ ฟิล์มพวกนี้หาซื้อได้จากที่ไหน ไม่ยากครับ เพจต่างๆครับ สั่งได้เลยนะครับ เปิดเว็บไซต์ขึ้นมา เห็นว่ามีหลายเพจนะครับนำเข้ามาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือไต้หวันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้คล้ายคลึงกัน วิธีการการทำงานก็ ไม่ยากครับ แค่มีเจ้ากระป๋องนี้สามารถทำงานได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าน้ำยาขยายฟิล์ม พอเรามีน้ำยาขยายฟิล์มแล้วเนี่ยเราจะทำงานยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เพื่อนๆตามกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมชิ้นงานหลังจากที่ผม ทำเสร็จแล้วหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ ก็แบบที่เห็นครับ ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคครับ ก็จัดว่าสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่ อันนี้งานทำเองนะครับ เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ สบายๆเลยแล้วกันเนาะ เยี่ยมเยี่ยม ก็หลังจากชื่นชมกันไปเรียบร้อยนะครับกับงานที่เราทำขึ้นมานะครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับ การสั่งฟิล์มนะฮะฟิล์มมีแบบไหนบ้าง ชนิดของฟิล์มคืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือความกว้างของฟิล์มแต่ละฟิล์มนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อมาเนี่ยมันจะมีขนาดที่เท่ากันก็คือห้าสิบเซนนะครับ ความยาวแล้วแต่เรากำหนดเลยแล้วกันเนาะส่วนที่เพจเขาจะขายกันยังไงเนี่ยเขาขายกันราคาเริ่มจากที่หนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ ผมซื้อมาก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ บอกกันตรงๆนี่แหละฮะ ราคานี้เราก็สามารถจับต้องได้ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามาทำกันได้อย่างสบายใจเลยครับ งานนี้สนุกกันแน่นอนครับท่านผู้ชม อ่ะฮะนี่คืองานที่เราจะต้องเอามาทุบกันในวันนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในของรถยนต์ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลุมต่างๆนะครับ คอนโซลครอบเกียร์หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดีย ครอบแอร์แล้วกันเนาะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อ่ะชิ้นงานของเรานะครับ ก็จะมีทั้งเรียบบ้างแล้วก็ขรุขระบ้าง แต่ส่วนมากที่ผมจะเจอนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย คือยากครับ งานนี้ขัดกันมันครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หนังจระเข้ครับ หยาบซะ อ่ะโอเค ถึงจะมาแบบนี้นะครับ แต่เราก็ขัดได้นะครับ กระดาษทรายที่ผมจะเอามาขัดในวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเราได้ชิ้นงานมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ต้องขัดให้เรียบแบบนี้นะฮะ เราจะเริ่มต้นที่กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดผิวหน้าก่อน นะไม่เปลืองแรงในการขัด แบบคลิปนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อย ขัดเปิดหน้าด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ส่วนชิ้นงานตรงไหนเนี่ยที่เครื่องขัดกระดาษทรายไม่สามารถเข้าถึงได้ เราอาจจะต้องใช้มือช่วยขัดนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงกันสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเครื่องขัดกระดาษทรายลมนะครับ หรือเครื่องขัดกระดาษทรายไฟฟ้าเนี่ย เราก็สามารถใช้มือขัดได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะต้องเริ่มใช้จากกระดาษทรายที่มีความหยาบสักนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปขัดก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้พูดไปขัดไปเริ่มคอแห้งนะครับ อ่ะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันตอนขัดเสร็จแล้วละกันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าขั้นตอนการเตรียมชิ้นงานที่ก่อนจะชุบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเหมือนผมเองละครับท่านผู้ชม ก็หลังจากผมใช้กระดาษทรายเบอร์ร้อยนะครับ ขัดเปิดหน้าผิวจน เรียบเนียนแล้วครับ มันก็ไม่ถึงกับเนียนเท่าไหร่ครับ มันก็เรียบแล้วนะครับ แต่ว่า เราจะมาใช้กระดาษทรายที่ละเอียด กว่าเดิมนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้เบอร์ร้อยอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เบอร์สองร้อยสี่สิบนะฮะ เพื่อทำการปรับผิว ก็หลังจากที่ผมได้นำกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบมาขัดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ สังเกตได้เลยจากผิวชิ้นงานนะครับ ผมว่ามันเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ดีขึ้นจริงๆ ก็ริ้วรอยต่างๆของกระดาษทรายเบอร์หยาบเนี่ยแทบจะหมดไปเลยละกันเนาะ นะ ในการขัดครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆก็ปรับหน้าให้เรียบเนียนที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ผมมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ แบบขัดมือนะฮะแต่ปกติแล้วส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นเครื่องขัดซะมากกว่านะครับ เพื่อช่วยประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาชมชิ้นงานหลังจากที่ผมขัดได้สักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ราวๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ หมดกองที่ผ่านมานะฮะ ทำการลอกสีพลาสติกออกนะครับ โดยการใช้กระดาษทรายเปิดหน้าด้วยเบอร์หยาบก่อนละกันเนาะ จบท้ายด้วยปิดด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ จนเป็นแบบที่เห็นนะฮะ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่คือไม่ใช่เนื้อสีนะครับ ผมขัดจนถึงพลาสติกเลยนะฮะ แต่ตัวสีพลาสติกนี่อาจจะเป็นสีเทานะครับ ก็แบบที่เห็นนะฮะ จบขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปทำสี พร้อมที่จะเอามาลงอ่างได้เลยละกันเนาะ ครับ สวยงามครับงานนี้ เมื่อชิ้นงานเราเสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ กับเจ้านี่เลย บ่อชุบฟิล์มลอยน้ำครับผม ในบ่อก็จะประกอบไปด้วยไม้กั้นต่างๆนะครับ ที่ผมได้สร้างไว้เห็นไหมครับร่องฟันขีดๆนั่นแหละนั่นคือไม้กั้นของผม ลักษณะของตัวบ่อก็ออกเป็นแนวผืนผ้านะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้เลยนะฮะดูความขลังครับ เก่ามากนี่ก็คือความกว้างของเขานะครับ ผมจะทำไว้ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับก็คือความกว้างของตัวบ่อ แล้วก็ความลึก หกสิบห้าเซนติเมตร ส่วนความยาวนี่ก็ที่เห็นเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นแนวทางในการสร้างบ่อบ้างนะครับ ก็นี่คือ นะแนวกั้นบ่อผมนะครับ เพื่อเอาไว้รองกับครีบ กั้นฟิล์มอีกทีหนึ่ง สำหรับปรับระยะชิ้นงานได้นะครับ ชิ้นงานจะมาใหญ่มาเล็กนี่เราสามารถทำได้หมดเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครีบกั้นฟิล์มนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน หากไม่มีเนี่ยตัวฟิล์มของเราก็จะ ยืดออกจนเกินชิ้นงานนะครับทำให้ฟิล์มเราเนี่ยเป็นลายที่ใหญ่ไม่สวยนะครับ ก็คือสร้างกรอบฟิล์มให้กับฟิล์มนั่นเอง เห็นไหมครับ ระบบน้ำก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ผมสร้างไว้แล้วก็มีรูเดนถ่ายไว้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากที่ ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องตักน้ำออกก็เปิดช่องนี้เลย สบายครับทีนี้ มาเข้าสู่ขั้นตอนการทำสีเลยละกันนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้น้ำยาเกาะพลาสติกนะครับ เอ่อ เป็น อี พี นะฮะ สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขายสีทั่วๆไปนะครับ เอน้ำยาชนิดนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะยึดเกาะ พลาสติกนะฮะกับสี ไม่ให้ลอกล่อนง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้เนี่ย เอ่อ ตัวสีก็จะมีการกระเทาะหลุดล่อนได้ในภายหลังนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังของเอ่อน้ำยาเกาะสีชนิดนี้นะครับ ก็ จะสามารถยึดเกาะชิ้นงานได้ดีในระหว่างที่กำลังหมาดๆนะฮะเราพ่นสีจริงทับเลย อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จนมันแห้งเนี่ย ตัวสีจะไม่เกาะกับชิ้นงานนะครับ อ่าอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมผสมสีเทา นะครับ สีเทารองพื้นไว้รอเรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากพ่นอันนี้เสร็จปั๊บผมก็จะเอาสีเทาลงทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวน้ำยาเกาะสีเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะครับ หลังจากนี้ไปผมก็จะพ่นสีจริงนะครับ สีดำเสร็จแล้วก็จะเอามาให้ชมนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้ไม่สามารถถ่ายคลิปให้ได้ดูได้จริงๆนะครับเอ่อเนื่องจากละอองสีมันเกาะกล้องผมแล้วครับ ตอนนี้ฝ้าขึ้นไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาชมอีกทีตอน พ่นสีจริงเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน วิธีการที่เราจะ มาตัดฟิล์มกันแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูว่าชิ้นงานที่ผมปรับไปเมื่อวานเนี้ย เออมันพร้อมแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ ขัดจนได้แบบนี้นะครับแล้วก็ชิ้นงานเนี่ย แบบนี้นะครับทำสีได้แบบนี้เลยนะ รับประกันความเงางามแน่นอนครับเทคนิคก็มีไม่ยากครับก็เอามาบอกเพื่อนๆกันให้ ให้รู้นะครับแล้วก็วิธีการตัดฟิล์มมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ฟิล์มเนี่ยผมจะมาตัดนะครับก็อุปกรณ์มีสองชนิดมีสองมีอยู่สองอย่างนะครับก็จะมีคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์หนึ่งสองกระดาษกาว สองอย่างนี้ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ วิธีการตัดฟิล์มก็ระวังนะครับอย่าให้ให้ฟิล์มเนี่ยตัวฟิล์มเนี่ย ไปโดนน้ำนะครับ เพราะถ้ามันโดนน้ำฟิล์มจะเสียเลย ก็หลังจากตัดฟิล์มเรียบร้อยก็ด้านหลังนะครับนี่นี่ ลงบ่อนะครับพร้อม ตอนนี้บ่อพร้อมแล้วนะครับพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะเราก็ มาเสียเวลาปรับหน้าชิ้นงานกันก็ใช้เวลาเป็นวันนะครับ อ่ะวันนี้ผมพร้อมแล้วเดี๋ยวจะมาตัดฟิล์มดีกว่าเนาะนะครับเริ่มขึ้นขึ้นรูปชิ้นงานเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปชมกันว่าวิธีการชุบชุบอย่างไรนะครับก็ไม่ยากนะครับผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ นะฮะติดตามกันไปนะครับกับ อี พี นี้ไปครับ
ก็หลังจากที่ชิ้นงานเราเก็บเรียบร้อยนะครับนะฮะเก็บสีเรียบร้อยแล้วทำการตัดฟิล์มกันได้เลยแล้วกันเนาะตัวฟิล์มก็จะตัดให้ใหญ่กว่าชิ้นงานเข้าไว้นะครับไม่ต้องห่วงฟิล์มนะงานนี้นะฟิล์มราคาไม่แพงนะครับถ้าหากว่าเราตัดชิดชิ้นงานจนเกินไปนะครับก็หมายความว่าตัดที่มีขนาดเท่ากับชิ้นงานเลยนะฮะเวลาเราจุ่มเนี่ยชุบฟิล์มลงไปในน้ำนะครับมันก็จะติดเป็นทั่วชิ้นงานเรานะครับก็หลังจากที่เราเตรียมฟิล์มไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะลงบ่อแล้วเนาะก็สิ่งสำคัญเลยนะให้เพื่อนๆเอานิ้วแตะที่น้ำนะครับแล้วก็จับดูที่ตัวเนื้อฟิล์มนะครับด้านไหนที่มีความเหนียวหนึบๆนะครับ ให้จับด้านนั้นลงที่น้ำไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ห้ามลงน้ำผิดฝั่งนะครับถ้าผิดด้านเมื่อไหร่เนี่ยก็เราจะไม่สามารถพ่นน้ำยาขยายฟิล์มได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าตัวฟิล์มนี้ก็จะเสียไปเลยนะฮะตามคลิปเลยแล้วกันเนาะนี่ผมก็เอามาวางไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะพ่นน้ำยานะสังเกตได้จากตัวเนื้อฟิล์มนะฮะถ้าเกิดตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยผิวน้ำที่ผิวน้ำนะครับเริ่มตึงเมื่อไหร่ก็สามารถพ่นน้ำยาได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากครับค่อยๆลงนะครับระวังไว้อย่างเดียวนะครับห้ามให้มีฟองอากาศที่ใต้ฟิล์มเด็ดขาดนะครับถ้ามีเนี่ยตัวปัญหาเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวชิ้นงานนะครับก็คือ ไม่ยึดเกาะกับชิ้นงานนะฮะ อ่านี่ผมจะไล่ฟองอากาศออกก่อนนะครับอันนี้คือวิธีการไล่นะฮะก็เป่าเบาๆนะครับแล้วก็เอามือสามารถมือแตะช่วยได้นะฮะอ่ะหลังจากนั้นก็ขยับขอบครีบจัดทรงให้เข้าที่นะครับอ่าผมจะเหลือไว้ด้านละหนึ่งเซนติเมตรนะครับไม่ให้ฟิล์มนั้นคับจนเกินไปเมื่อได้แล้วก็พ่นเลยครับ อันนี้คือน้ำยาขยายฟิล์มนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวเนื้อฟิล์มจะละลายครับเป็นผิวน้ำเลยนะฮะ จากนั้นไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆบรรจงเอาชิ้นงานนะฮะค่อยๆลงนะครับลงไปเรื่อยๆเลยครับจนมันทั่วชิ้นงานอย่างนี้นะฮะแล้วก็ระวังอย่าให้ฟิล์มที่ปากบ่อนะครับมาติดชิ้นงานอีกครั้งนะครับมันสามารถติดได้อ่ะ ยกขึ้นมาขึ้นอีกฝั่งนะครับ เห็นไหมครับสวยงามครับ จากขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการล้างเมือกนะครับเออมันเป็นเมือกของคราบฟิล์มนะฮะแล้วก็น้ำยาเอ่อขยายฟิล์มนะครับที่เราได้พ่นไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนวิธีการล้างฟิล์มนะครับล้างเมือกที่ตัวชิ้นงานนะครับผมแนะนำให้ใช้ฝักบัวนะครับหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีฝักบัว ก็สามารถที่จะแช่ไว้ใต้อ่างก่อนก็ได้นะครับ สักสิบนาทีค่อยเอาขึ้นมาล้างใหม่นะฮะก็จะละลายหายไปเองนะครับขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับอย่าถูแรงนะครับเพราะว่าชิ้นงานเราเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอ โดนนิดโดนหน่อยก็จะลอกจะหลุดอย่างเดียวเลยละกันเนาะเพราะมันยังไม่แห้งเสร็จแล้วก็ไปผึ่งนะครับสามารถตากแดดรอพ่นแลกเกอร์ได้เลยละกันเนาะครับก็เป็นอันว่าจบขั้นตอนการชุบเลยนะครับ หลังจากที่สนุกกันอยู่พักใหญ่นะครับ ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมว่ามันยากอยู่แค่ชิ้นแรกนะครับชิ้นต่อไปก็สนุกแล้วฮะพอเริ่มเราเริ่มคุ้นมือเมื่อไหร่ก็ สามารถทำได้คล่องตัวนะฮะนี่ก็เป็นผลงานที่ทำเสร็จแล้วเนาะ ก็คือเอามาตากแดดให้แห้งนะฮะเตรียมพร้อมที่จะไว้รอพ่นแลกเกอร์อีกครั้งในรอบต่อไปนะครับ สวยงามนะครับนะนี่ก็คืองานดิบที่เราเพิ่งชุบเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาถึงช่วงท้ายๆคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผมก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เอ่อก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY By ช่างนพไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับรอบหน้าผมจะนำชิ้นงานที่เราเพิ่งชุบเสร็จนะครับก็เอาไปพ่นแลกเกอร์ให้ชมกันนะครับก็จะมีวิธีการพ่นอย่างไรให้เงาแวบนะครับพ่นอย่างไรให้สวยนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะกันเนาะแล้วแนะนำยันวิธีการขัดชักเงานะครับ ก็จะบอกถึงวิธีการใช้เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ในการใช้งานในการขัดเงา จนเสร็จขั้นตอนวิธีการเลยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ